สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านนะคะยายรินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องมาอีกแล้วพี่น้องจ้า มื้อนี้สิมาเว้าตามคำ ขอของ FC ที่อยากรู้เนาะค่ะเนาะว่ายายรินมาอยู่ต่างประเทศตั้งโดนปี เงินเก็บบ่มีเลยบ่ยามเจ็บไข้ได้ป่วยคือบ่มีเงินดูแลเจ้าของ แล้วก็ ตอบคอมเมนต์รวมๆของพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่มีข้อมูลดีๆกับการใช้ชีวิตในต่างประเทศในแต่ละประเทศแตกต่างกันจั่งใดก็มาลงในคอมเมนต์ให้สุผู้สุคนได้อ่านไปนำแหน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องคะคลิปนี้ก็รับชมรับฟังไปนำกัน ค่ะเว้าเรื่องเงินเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่ยายรินยังสุขภาพแข็งแรงหากินได้บ่ว่าสิเป็นขายของเป็นนวดรับนวด นอกสถานที่นอกเวลาหรือว่า เสาร์อาทิตย์ก็ดีละหรือว่าในช่วง holiday มันเป็นช่วงที่ peak สุด ในชีวิตของยายรินที่หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำยายรินก็มีโอกาสได้เก็บได้กำนะคะแต่ว่าเนื่องจากยายรินใช้ชีวิตหาเงินคนเดียวลูกบ่ทันได้หาเงินช่วยได้ตอนนั้นค่าใช้จ่ายในประเทศอังกฤษสำหรับผู้หญิงโตคนเดียวแม่ เลี้ยงเดี่ยวทุกๆท่าน สิรู้ดีนะคะว่า มันค่อนข้างสิสูงค่ะพี่น้องใช้สิครอบครัวทั้งเมืองไทยซึ่งแม่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนั้นลูกของยายรินบางครั้งที่เขาเดือดร้อน ยายรินก็จำเป็นต้องซอยต้องควัก ซึ่งเงินที่เก็บมันก็บ่ได้หลวงได้หลายสำหรับผู้หญิงโตคนเดียวนะคะหาแทบล้มแทบตายยายรินยังค่อยสิเจียดเข้าไปเก็บกำได้ ก็บ่ได้หลายมากพอที่สินำมาดูแลเจ้าของได้ในมื้อนี้นะคะ <coughs> ดังนั้นแล้วเงินเก็บยายรินก็บ่มีดอกค่ะปกติมันก็บ่เคยมีอยู่แล้วถ้าสิเว้าเรื่องเงินทำงานเนี่ยทำงานกับหลวงมา14ปีอะเว้าง่ายๆเนาะค่ะเนาะยายริน แทบจะบ่มีเงินเก็บจากการทำงานนะคะหามาใช้ไปค่าเช่าบ้านนู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างแฮ่งมา เป็นโสดแฮ่งมาใช้ชีวิตคนเดียวลูกก็บ่ทันได้ช่วยได้ก็แฮ่งค่าใช้จ่ายสูงตามที่รู้ๆกันนะคะ ค่ะบาดนี้สิ่งที่ยายรินมี ไว้ติดกระเป๋าพอกันตายเวลาฉุกเฉินนะคะก็เป็นเงินหย่าพี่น้องเงินฟ้องหย่าที่ยายรินได้มาจากอดีตสามีเงินขายบ้านแบ่งกันนั่นล่ะยายรินเก็บไว้ในส่วนหนึ่งเอาไว้ช่วยเหลือเจ้าของยามฉุกเฉินเพื่อที่สิได้บ่ต้องไปหยิบไปยืมผู้ใดมากินมาใช้ยามนู่นนี่นั่นนะคะมันก็บ่ได้หลายมากพอดอกพี่น้องหลายปีผ่านไปมันก็เริ่มถดถอยลงเนาะค่ะเนาะเงินทองน่ะแต่ว่ายายรินก็เป็นคนที่ใช้เงินค่อนข้างสิระวังเติบอยู่ค่ะ ก็เลยบ่ได้ให้เบิดตีนเบิดมือพอปานใดบัดนี้พอยายรินมาป่วยบัดนี้พี่น้องจ๋าหาเงินได้บ่เต็มตีนเต็มมือคือตั้งแต่กี้ ก็บ่มีโอกาสได้ top up ในจุดนั้น บาดนี้ก็แฮ่งแต่เป็นสภาพการจั่งซี้แล้ว บอกได้เลยค่ะพี่น้องคะว่าชีวิตค่อนข้างอัตคัดเติบอยู่ในช่วงที่ยายรินป่วยนะคะ ค่ะ ก็มีบ้างที่ท้อแท้เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ค่ะ โชคดีว่าครอบครัวทางบ้านก็ขึ้นอยู่กับยายรินอีกต่างหากละว่ายายรินสิซอยหรือบ่ซอยให้หรือบ่ให้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็สิเป็นกับลูกนะคะ กับพ่อแม่ก็บ่มีหยังแล้ว เพราะว่ายายรินก็จัดการแบ่งปันจัดสรรปันส่วนในการที่เฮาสิซอยพ่อแม่แบบใดที่สิให้เฮาบ่เป็นทุกข์มากเกินไป ยายรินก็จัดการตรงนั้นไว้เบิดแล้ว บาดนี้มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่แฮ่งอยู่โดน ถ้าเฮาสุขภาพบ่ดีแล้วก็บ่ได้หาเงินรอบนอกนะคะ มันก็สิได้บ่หลาย เพราะว่าเฮาอยู่โตคนเดียวเนาะค่ะเนาะ บาดนี้บางข้อความก็บอกว่า กลับเมืองไทยไปเริ่มต้นหาเอาผัวใหม่ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ <laughs> ยายรินขออนุญาตหัวเราะค่ะ <laughs> ป่านนี้แล้วพี่น้องมาอยู่เมืองฝรั่งแล้วคันบ่มีปัญญาหาได้ตั้งแต่อยู่เมืองนอกก็บ่มีทางที่สิหวนกลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเพื่อหาผัวฝรั่งใหม่ดอกค่ะ มันเป็นไปได้ยาก ถึงสิบ่ยากแต่ว่ายายรินก็บ่ได้อยากเริ่มต้นตรงจุดนั้นนะคะ อันนี้ตอบคอมเมนต์แบบแบ่งปันกันขำๆเนาะค่ะเนาะ ยายรินบ่ได้ซีเรียสค่ะ ถ้าสิได้ก็ได้บ่ได้ก็แล้วไปบ่ได้ซีเรียสค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตสามารถยืนหยัดอยู่ได้โดยปราศจากผู้ชายนะคะ ยายรินเป็นคนอยู่แบบนี้มาแต่ใดแต่ไรแล้ว มีก็ได้บ่มีก็บ่เป็นหยัง ยายรินบ่เดือดร้อนค่ะ บาดที่นี่อีกข้อความหนึ่งเนาะค่ะเนาะ หยุดงานหรือว่าหมอสั่งงานตั้งว่า3ปีนี่ ยายรินสิเอาเงินไสกินไสใช้ ยายรินก็สิตอบรวมๆในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ยายรินก็ยากๆแหน่จักหน่อย ได้อัดคลิปบ้างบ่ได้อัดคลิปบ้างนะคะ ค่ะ ในช่วง3ปีที่ยายรินลาป่วยนี่ เฮาบ่สามารถหางานอื่นเฮ็ดได้เด้พี่น้องมันผิดกฎหมายค่ะ ยายรินก็สิหางานเฮ็ดบ่ได้ สิออกนอกกรอบบ่ได้ ดังนั้นแล้วเงินช่วยเหลือของผู้ป่วยของในประเทศอังกฤษเพิ่นมีอยู่พี่น้องสำหรับผู้ป่วยนะคะ ก็สิมีการเคลมเงินคนป่วยต่างๆตามระบบที่เพิ่นมีให้นั่นล่ะพี่น้องในกรณีของยายรินนี่นะคะเว้าแบบว่าบ่อายเว้าเต็มปากค่ะพี่น้องคะในเมื่อสภาพร่างกายสถานะเฮามาแบบนี้แล้วก็ต้องเคลม หลวง ในส่วนของผู้ป่วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งยายรินก็ได้เงิน pension ของตัวเองนะคะยายรินได้เงิน pension ของเจ้าของที่ยายรินทำงานเสีย pension private ไว้10กว่าปี ตัวนั่นล่ะค่ะที่หลวงสิ มาจัดแจง เลี้ยงดูยายรินอีกรอบหนึ่งนะคะ บวกลบคูณหารแล้ว อันนั้นแน่อันนี้แน่ กะสิพออยู่ได้สำหรับชีวิตปากเดียวท้องเดียวนะคะ แต่ว่าเงิน pension สิได้น้อยได้หลายแบบใดเดี๋ยวยายรินก็สิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่าช่วงนี้ยายรินก็ยังรอข่าวคราว ของหน่วยงานพนักงานออฟฟิศ ที่เพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวข้องกับทางด้านเงิน pension นี่ติดต่อยายรินมาอยู่ มันก็ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานแหน่จักหน่อยยายรินก็คาดว่ายายรินสิได้มีเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้าน พอเหมาะพอดีกับช่วงเวลาที่ยายรินบ่สามารถได้รับเงินเดือน จากบริษัทอีกแล้วนะคะ มันเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันเป็นช่วงเวลาลูกผีลูกคนนะคะยายรินก็หวังว่า ทุกสิ่งทุกอย่างสิบ่ล่าช้าจนเกินไป เว้าเรื่องงานนะคะยายรินสามารถไปเฮ็ดงานได้ แต่ว่าเฮ็ดเป็นงานจิตอาสานะคะ เป็นงาน charity อาจจะเป็น เว้าเป็นหมู่คนเฒ่านะคะ หรือว่าถ้าเราบ่สามารถหางานตัวนี้ได้เราสามารถย่างเข้าไปใน Job Center ไปบอก หน่วยงานเขาว่า มีงานอิหยังให้ฉันเฮ็ดฉันช่วยได้บ่งานที่ว่านี้ไม่สามารถรับเป็นเงินได้นะคะพี่น้องมันเป็นงานจิตอาสาเป็นงานช่วยเหลือสังคม ที่ยายรินอยากใช้เวลาที่เปล่าประโยชน์ไปนี่ที่ยายรินบ่ได้เฮ็ดงานนี่ สามารถใช้เวลาตรงนั้นช่วยเหลือสังคมอื่นๆในประเทศอังกฤษได้ในท้องถิ่นที่เจ้าของอยู่นะคะค่ะเป็นการที่เรา สามารถเฮ็ดได้โดยที่เราบ่อยากอุดอู้อยู่แต่บ้านสิเป็นโรคประสาทนู่นนี่นั่นนะคะเราสามารถใช้เวลาว่างหม้องนี้ช่วยเหลือสังคมอื่นๆได้คือกันซึ่ง มันก็บ่ผิดกฎหมายซึ่งทางประเทศอังกฤษทางระบบทางรัฐเพิ่นก็มีความยินดีปรีดาที่เราสิสละเวลาว่างของเราในช่วงที่พักฟื้นร่างกายไปเนี่ย ไปอาจสิไปทำงานใน shop ที่ ขายเสื้อผ้ามือสองที่เป็น ของหลวงน่ะพี่น้องที่เพิ่นบ่ได้จ่ายค่าแรงเราน่ะหรือว่าซั้นก็อาจสิเป็นการ keep company ให้คนเฒ่าคนแก่ที่เพิ่นเหงาเนาะค่ะเนาะมื้อละชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วแต่เราสิสะดวกเฮ็ดเพิ่นสามารถหาหม้องให้เราลงได้นะคะถ้ายายรินต้องการที่สิเฮ็ดในจุดนั้นแต่ณตอนนี้ยายรินบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังดอกพี่น้องจ๋าเพราะว่า ยายรินยังบ่ทันได้ลงโตเกี่ยวกับ pension ต่างๆ หรือว่า ระบบ การ ออกจากงานของยายรินยังบ่ทันเรียบร้อย ดีเท่าที่ควรนะคะ ค่ะยายรินก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้ออาจสิตอบคอมเมนต์ช้าแหน่จักหน่อยยายรินก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาทักทาย ทุกหม่องทุกแจให้ความคิดเห็นต่างๆคำแนะนำต่างๆ ให้ยายรินในทุกๆด้านนะคะยายรินปลาบปลื้มยินดีแล้วก็รู้สึก เป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ ที่มี FC ที่น่ารักมีพี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ที่น่ารักน่าเคารพ ที่ให้กำลังใจส่งความห่วงใย สิ่งดีๆ ให้ยายรินตลอดมานะคะ คลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วพี่น้องจ้าท้ายนี้แล้วก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนมีความสุขดูแลสุขภาพ ขอให้แข็งแรงแข็งแรงสุคนเด้อค่ะเด้อมีโอกาสพ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย